นี่มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยไอติม cornetto เอ็กซ์ rov วู้คือช่วงนี้เนี่ยติดเกมเกมนี้เยอะมากและรักเกมนี้เยอะมากก็เลยซื้อมาเพื่อที่จะให้ของขวัญกับตัวเอง แล้วมาดูดิว่าเกมนี้เนี่ยเกม rov เนี่ย จี เอ็ม เนี่ยจะใจดีและตอบแทนเราไว้วันนี้นะครับเปิดเปิดมาเนี่ยก็จะเจอกับฝา rov นะครับที่เป็นรูปไวโอเลตนะครับลูกรัก จี เอ็ม ตึงๆ พอเปิดออกมาอีกฝั่งหนึ่งโอ้โห ดูดิ เปิดออกมานะครับมี คิว อาร์ code อ่า คิว อาร์ code ก็บอกได้เลยครับว่าเปื้อนเยอะมากเลยนะครับพี่เต้นะครับใบที่สองนะครับ ใครจะเอาไปใช้เนี่ยก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับนี่นะครับโค้ดนะครับ ส่วนจะได้หรือไม่เนี่ยก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ด้วยละ นี่นะครับเราก็อยู่กันในเกม rov เรียบร้อยแล้วครับ โอเคเข้ามาแล้วใส่โค้ดกันเลยดีกว่าง่าชื่อหลอยแรงหลอยแรงชื่อแบบนี้ บอกได้เลยนะครับว่า จี เอ็ม เนี่ยถูกใจอย่างแน่แท้ โอเคครับเรามาต่อเรื่องโค้ดกันต่อดีกว่านะครับ ไม่นอกเรื่องละที่โลโลเนี่ยคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าได้เกลือหรือเพชรแดงอะไรนะ บอกได้เลยนะว่าไม่เอาลงอย่างแน่นอนนะครับอายคนอื่นเขาแล้วก็ถ้าเกิดว่าแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าได้เห็นคลิปนี้เนี่ยก็บอกได้เลยครับว่า ได้ skin ชัวร์และ ถ้าเกิดได้ skin เนี่ยเราเนี่ยก็จะเอามาทำการเอ่อขิงเพื่อนนะครับ เอามาขิงเพื่อนขิงไอ้นายและไอ้โบ๊ทนะครับ เขียนโค้ดปั๊บแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนมีอยู่แล้วเนี่ยก็แห้วนะ นี่นะครับโค้ดแรกนะครับ จัดไป โค้ดที่หนึ่งไปแล้วโค้ดที่สองก็ตามมาจัดไป มาแล้วครับจังจังจังหวะคลายแมตช์มาแล้วครับ จังหวะคลายแมตช์นะครับของคลิปนี้นะครับ นี่กล่องเอ้ยเดี๋ยว skin ไฟโอหมดเฉยเลยเมื่อกี้นี่โอเค นี่นะครับหน้าตาของกล่องนะครับเออมันยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเน็ตเป็นอะไรไม่รู้ครับช่วงนี้นะครับไอแม็กก็บ่นเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับไอแม็กหัวร้อนไปแล้วด้วย โอเค นี่นะครับถือว่าใจดีนะ ให้ดูรีวิวกล่องนะเมื่อกี้น่ะดูนี่เห็นไหมมันมี skin อะไรไม่รู้นะครับ มากมายนะครับ ไม่รู้ไอ้โบ๊ทกับไอ้นายมีอยู่หรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่ามีก็จบเลยนะครับ นี่ดูคือต้องบอกเลยครับว่าโคตรดีนะครับ กล่องนี้ไม่น่าเกลือนะ เพราะว่าดู skin เขาเนี่ยนี่โอ้ยโหลดแล้วว้าว cornetto นะครับไอศครีม X R O V B K F C แต่ เค เอฟ ซี ไม่มี rov เพราะไอติมมันมี rov เคนตักกี้เฮ้ยนี่มีเพชรแดงกับคัมภีร์นะครับ นี่มีของเกลือแค่สองอัน แต่บอกได้เลยครับ เพชรแดงไม่มีแน่นอน เพราะคลิปนี้เราจะได้ skin และ skin ก็บอกได้เลยครับว่า เอามาขิงเพื่อน น่า บอกเลยมากด นี่แอนิเมชันไม่ข้ามเลยเฮ้ย เฮ้ยคัมภีร์สั้นสูง โอเค ไม่เป็นไร มาอีกกล่องดีกว่า อีกกล่องยังไม่โหลดเลย มา มา ไม่ได้เกลือ ขิงเพื่อน เดี๋ยว เอ็งบ้าเปล่า โอ้ โอ้โห โอ้โห